สวัสดีวัยรุ่น วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์คุณแบงค์นะฮะ หลังจากที่เขาได้ไปเข้าค่ายมา เล่าเรื่องประสบการณ์เชี่ยๆของคุณนะฮะ
สวัสดีครับ ผมแบงกี้ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เหี้ยๆของผมกับลูก ลูกทีมลูกทีมทั้งหลายแหละ
เชี่ยๆ
การละครั้งหนึ่ง
กันละครั้งหนึ่งเหี้ยอะไรบหนึ่งไอ้สัส
เอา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 
มันปิดไอ้นี่ก่อน
เออผมขอโทษ คือตอนแรกที่ผมไปเข้าค่าย วันแรกไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวเราเข้าค่ายกี่วันนะ
ผมก็เจอต้นตะเคียน
สามวันสองคืนวะ
เสาร์ต่อคืนใช่
ผมเดินไปแล้วผมสะดุดท่อ
ตาผมเลยหลีหลีโดนท่อผมก็เลยหลีท่อไง
ตาผมเลยเหล่ ผมเลยหล่อเท่ฮ่าแน่ไอสัตว์มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ วันแรกที่เข้าค่าย
เฮ้ยมึงรีบเล่าไอ้สัสทำเวลาทำเวลา
เออผมผมเลยไปเจออ่า วันแรกผมก็อยู่กองบินที่สิบคือไปกองบินสุดท้าย แล้วผมนั้น
ไอ้เหี้ยปืน
โอ้ยสัตว์กูไม่เล่าแล้วแม่งอ่า แล้วผมนั้นก็ไม่ได้ไปเจอกับวันแรกใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอก นอกจากกินข้าวแล้วก็ผัดผักกับวิญญาณเนื้อ แล้วผู้คุมก็บังคับ ให้ตบมือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โดยการแบบเอามือซ้าย
ขัดฉากขัดฉาก
เออขัดฉากเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
หนึ่งฉาก
นั่นแหละครับ เนี่ยแล้วพอหนึ่งฉากไอสัตว์ไอคนแถวด้านหลังแม่งก็ไม่ทำ
โดนลงโทษไอ้เหี้ย
แล้ว แล้วผมพวกผมแม่งก็โดนลงโทษ
จบ
พอโดนลงโทษ แม่งก็ไม่ได้แดกข้าวกันกูได้แดกข้าวแม่งก็ล่อไปแบบดึกแล้วอ่ะ พอดึกแล้วแม่งก็แบบผมไปอาบน้ำลงน้ำแบบเข้าใจ feel ลงน้ำทหารปะลงน้ำทหารมันก็แบบโล่งๆอ่ะ แล้วบอกให้
เออใช่ใช่
แล้วแม่งบอกให้แบบถอดกางเกงในเข้าไปอาบพ่อมึงแต่ละคนกูละเห็น โอ้ยแทบจะ
ไม่มีใครถอดใส่กางเกงในอาบ
เออ แม่งฉลาดไงแต่ผมก็ฉลาดด้วย ผมก็เลยใส่กางเกงในอาบน้ำ แต่จังหวะนั้นคือแบบเชื่อป่ะว่าผมอ่ะไม่ได้เปลี่ยนกางเกงใน
นี่ครับ
ผมไม่ได้เปลี่ยนกางเกงในแล้วอยู่ค่ายนั้นสองวัน เพราะผมลืมกางเกงในอยู่ในบ้าน วันที่สามไม่ใช่วันที่สองตอนอาบน้ำผมก็ได้เปลี่ยน เพราะว่ากางเกงในแห้งแล้ว
โอ้โหเหม็นอับเลยทีเดียวนะฮะ
ธรรมดาครับ แล้ววันนั้นแม่งเปิดแอร์แม่งหนาวชิบหาย แล้วผมก็ไปแย่งผ้าห่มคุณพะโลนี่
ไอ้เหี้ยกูจำได้ไอ้สัตว์ไม่ไม่ใช่มึงไอ้ไอ้ไอ้บีม
กูนี่แหละแย่งผ้าห่มมึงอ่ะ
เอามึงเหรอเออกูกูลืมละ
เออ กูนอนข้างมึงเลย กูแล้วกู
กูอิจฉาว่าอยู่กลุ่มเดียวกันว่ะไอ้เหี้ย
ธรรมดาครับน้อง วันถัดมา เข้าค่ายสัตว์ ค่ายมีทั้งหมดแปดฐานมากจะไม่ผิด
ประมาณ เกือบสิบสิบเลยดีกว่า
เออ เออสิบเลยอ่ะ น่าจะสิบเลย ค่ายแรกไอ้เหี้ย ผู้คุมแม่งแกล้งเด็กไอ้สัตว์เอาเด็กเอาผีกระโปรงโง่มาแล้วให้พี่ ให้พี่ในค่ายนั่นน่ะ
นอนเป็นศพ
เออนอนเป็นศพแล้วพอแบบทำจังหวะไอ้เหี้ยแม่งกระผีแม่งกระโดดบึ้มขึ้นมาสัตว์คนแม่งวิ่งกระเจิดกระเจิงยกเว้นผมผมยืนหัวเราะ
กูยืนอยู่เฉยๆกูโดนคนผลักไอ้เหี้ยไปชนกำแพง
สุดยอด เอออยู่ผมก็เดินอยู่ผมเดินผมยืนคนอื่นคนอื่นแม่งวิ่งแบบ ตะเลิดตะลือออกมาเหี้ย แล้วผมแม่งก็อยู่กลาง กลางหน้าประตูอ่ะคิดสภาพนะประตูแบบประตูสูงๆใช่ป่ะแต่ข้างบนอ่ะไม่มีหัวประตูนะแบบเป็นเหมือนบ้านร้างๆอ่ะเออนั่นแหละผมก็ไปยืนตาอยู่หน้าประตูแล้วแม่งผมก็แบบโดนผลักล้มอ่ะ แล้วก็มีอันนั้นอีกไอ้ผีเด็กกระโปรงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาอีก
เออใช่วิ่งออกมาปุ๊บแม่งก็จะตกลงมาแต่ว่าแต่ว่าตอนต่อแถวอ่ะมันต่อแถวตรงที่ผีตกลงมาใช่ปะ
บูม ใช่
ผมมองเห็นผมก็เลยบอกไอ้บีมไม่ก็ไอ้แบงค์นี่แหละมองขึ้นไปดูมันก็ไม่กล้ามองขึ้นไปเว้ย
ใครไปกล้ายังบอกอยู่ด่านผีประเด็นก็แม่งเข้าตอนค่ำด้วย คือแบบ
ด่านผีแง่เข้าตอนเช้าอะไรสัส
ราว ราวๆสามสี่ทุ่มได้เออสามสี่ทุ่มได้พอวันพอเข้าฐานแรกเสร็จป่ะผมจำได้เลย พอจะไปฐานสองผมได้จับมือใครไม่รู้ให้ไปโรงเรียนอื่นนั่นแหละเอา มือเขานิ่มมากเลยเป็นอะไรที่สุดยอดมากฐานสองนี่จะเป็นเดินไปอ่า
สุดยอดสุดยอด แล้วก็คานใช่ปะ
เออคานขานผ่านขี้ตม
ข้างบนมีลวดหนาม
ติดไฟฟ้า
ก็เหี้ยแล้ว
อันนั้นก็เกินไปนั่นแหละแล้วก็คานผ่านกัน
แล้วก็เดินไปอีกจะเจอกับเอ่อลำธารใช่ป่ะแล้วมีขอนไม้อ่า
อ่า ลำธารที่มีขอนไม้แล้วเราก็ ต้อง เดินข้ามไป
แล้วตอนข้ามกูแปลกใจมากเว้ยไอ้บีมอ่ะ มันดึงกูขึ้นได้ไงกูกำลังจะตกอ่ะมันดึงกูขึ้นได้ไงอ่ะ
เชียบีแม่งสูบม้าหล่อนมีพลังบีมันมีพลังว่ะ บีแม่งเอาว่ะและฐานที่ห้ามันน่าจะมันกูผมจำได้อยู่ว่าฐานที่ห้า ผมวิ่งไปผมไปเฉยจับนมใครไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันจะมีแบบมันมีเด็กกระโปรงกับใครไม่รู้อ่ะมันใส่ชุดผีมาแล้วก็ตะโกนแห่ออกมาแล้วผมก็เลยวิ่งผมก็เลยไปเผลอจับนมใครไม่รู้ผมขอโทษด้วยแต่เขาหันหน้ามองผมด้วยผมก็งงเหมือนกัน
ขอโทษเขายัง
ไม่ครับไม่ได้ขอโทษมองหน้าเขากลับแล้วก็เดินหนี
ตอนนั้นมึงยังเตี้ยไงเขาคิดว่าเป็นเด็กน้อย
เขาไม่รู้หรอกว่าผมมันหล่อนั่นแหละเพราะทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาภาพประกอบตอนมันเตี้ยนะเออ
อย่าครับอย่าอย่าอย่าเป็นคนแบบพอถึงผ่านด่านที่ห้ามาใช่ไหมมันก็ด่านที่หกด่านที่หกก็จะไม่ผิดน่าจะเป็นอ่าโหนเชือกมั้งก็จะไม่ผิด
เออกูไม่โหนไอ้เหี้ยกูเดินข้าม
มันก็จะมีพวกโง่ที่มันเดินข้ามไป
อ้าวกูกูโง่เหรอ่ะ
เออ
ไอสัตว์
เออนั่นแหละผมผมก็เลยแบบอ่ะผมก็โหนใช่ป่ะผมอ่ะตอนแรกอ่ะผมก็เดินไปที่สูงใช่ป่ะแบบทฤษฎีอ่ะพอโหนจากที่สูงมันก็จะได้ไปไกลใช่ป่ะผมเลยโหนไปปึ๊บ บุ๋มตัวตกน้ำเปียกครับพี่น้องพอเปียกอ่ะมันหนาวใช่ป่ะตอนกลางคืนอ่ะ แล้วก็ต้องเดินไปต่อ เดินไปเดินไปไปพบฐานอีกฐานหนึ่งน่าจะเป็นฐานที่หก ฐานที่หกก็จำไม่ผิดฐานที่แปดได้ ฐานที่แปดเป็นเกี่ยวกับยาเสพติดโทษครูจะให้ครูแบบพูดโทษยาเสพติดผมก็นั่งฟัง แล้วผมก็ได้เห็น พุ่มไม้สั่น ใช่มันเป็นพุ่มไม้สั่นกูก็เลยเดินเข้าไป เดินเข้าไปแห่เจอคนนั่งสูม้าอยู่โอ้ไม่ใช่
ไอ้สัสเอ้ย
นั่นแหละแล้วก็ผ่านด่านที่เก้าไปพาผ่านที่สิบมันเป็นตอไม้แล้วให้แล้วให้อัน ขึ้นไปตะลูดอ่ะแบบลูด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 จนข้ามเออ
เออขยับไปเรื่อยๆอ่ะ
เออใครจะไปเรื่อยแล้วใครตกมันจะมีน้ำแล้วก็ใบไม้ที่อะไรก็ไม่รู้ ผมจำได้เลยผมน่าจะเป็นคนแรกที่ขึ้นกระโดดดุบๆขึ้นไปเออพอผ่านด่านนะมีรถ
ใช่
รถอะไรวะรถฉีดน้ำอาจจะไม่ผิด
เออตอน
มาล้างตัวให้แบบ แบบมันฉีดแบบไอ้เหี้ยปืนแม่งก็แรงชี้หายแม่งเจ็บเลยอ่ะแบบ เอ๊ะ
กลับไปก็เลยไม่ได้อาบน้ำ
ใช
เปลี่ยน่เสื้อผ้านอน
ใช่แต่แม่งเป็นคืนที่แบบยาวนานที่สุดและคืนที่สองนั้นได้กินอะไรรู้ป่ะวันที่สองก็
น่าจะต้มจืด
เออต้มจืด
ที่จืดชิบหาย
ต้มจืดไม่ใส่อะไรนะฟังดีๆต้มจืดแบบจืดจางลางเลยอ่ะแบบโจงเลงอ่ะ เออนั่นแหละแบบจางเลยอ่ะต้มจืดที่แบบโคตรจางอ่ะ กับผักนิดหน่อยกับวิญญาณ วิญอ่ะผม พูดให้ฟังนะ วิญญาณแบบเนื้อแบบ ไม่ถึงงานนิ้วก้อยอ่ะน้อยแบบ
เออ
แม่งตอนไม่ถึงนิ้วก้อยอ่ะชิ้นไม่ไม่เท่านิ้วก้อยอ่ะ
ตอนนี้อ่ะ
เออแม่งยังใหญ่กว่านิ้วก้อยยังใหญ่กว่า เออ แล้วพอผ่านมาวันสุดท้ายป่ะเราจะได้วันที่สองก็ได้แบบได้เต้นนะเดินได้เต้นรอบกองไฟเทียมกองไฟทิพย์อะเอาง่ายๆแบบ
เออโคตรทิป
จุดไฟแล้วแบบเหมือนมีไฟเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาเออนั่นแหละ
แล้วแม่งควันขโมงเลยเพราะเขาใส่แป้งข้างในเว้ย
ซึ่งเป็นอะไรที่ขิวมาก ไม่เชิงว่าขิวหรอกมันก็ขิวอ่ะ
มันหอมจนขิว
เออคือแล้ววันที่สาม ก่อนจบก่อนออกไปน่าจะตื่นเช้ามา แล้ววอร์มร่างกายนิดหน่อยแล้วก็กินข้าวผมจำได้เป็นวันที่ข้าวอร่อยที่สุดเพราะเป็นทอดลูกชิ้น
เออแล้วมัน
กับน้ำจิ้ม
แต่ว่าเกรงใจนิดหน่อยเว้ย
เออเลยแบบกินมันไม่เยอะไง
เออ
แล้วผมก็ได้แสดงละครในวันที่สอง แสดงละครอะไรนะ
เออครูอะไรวะ
ครูเออนั่นแหละ
ครูครูเพ็ญศรีวะ
เออครูเออแสดงเรื่องครูเป็นสี
กูได้รับบทว่าแมวตายเว้ยเพราะก็เลยจะโดดโดดเรียนไปต้มแมวโคตรเหี้ยเลย
ส่วนผมเป็นเป็นเด็กกระโปรงข้างห้องที่หัวเกรียน กินเกรียนหน่อย แล้วประเด็นคือมันมีเรื่องที่แบบผมจำได้แต่ละคืนแบบโคตรหนาวแอร์แม่งก็แบบหนาวชีพหาย พอปวดเยี่ยวตอนกลางคืนแม่งก็ใจกลัวผีไงแต่ก่อนแบบกลัวผี
เออ
สุดๆไม่กล้าไปเยี่ยวกลางคืนอั้นเยี่ยวไว้ เกือบเยี่ยวแตกเลยที่นอนนี่
โอ้ถ้าเยี่ยวนี่กูบอกเลยว่า มึงมองใครไม่ติดใครก็ไม่เล่นด้วยอ่ะกูบอกให้
ต้องมีคนเดินไปด้วยอะแต่วันนั้นแบบตื่นมาแบบโอ้โหปวดเยี่ยวชิบหายแอร์แม่งก็เย็น
เออมันเย็นชิบหายอะแล้วผ้าห่มบางๆอ่ะนึกว่าจะไม่ได้เปิดแอร์
เออ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะร้อนๆไงนั่นแหละ ผมนี่ท้อเลย เออแล้วจากวันนั้นก็จับมาครูก็เปิดเพลงให้โจ๊ะโจ๊ะกัน ผมก็เลยกลับมากลับมาถึงบ้าน รู้สึกเสียใจมากนั่นแหละพอกลับมาถึงบ้านไม่ใช่พอกลับมาถึงโรงเรียนก็ได้ของอะไรนิดหน่อย เป็นตาอ่าลูกเสือ ลูกเสืออากาศเออแล้วก็กลับบ้าน
กองบินยี่สิบสาม
ใช่
ได้ครับเค้กกับนมเปรี้ยว
เป็นของตอบแทนที่ไปผ่านศึกสามวันสองคืนที่โคตรอันตรายเจอเสืออนาคอนดา
อืม ก็เฮียละ
เจองูป่า งูสวมหำผมหำผมเลยโป
วันนี้งูป่าวะดู
นั่นแหละก็เลยผ่านมาจนได้ เป็น
จบแล้วใช่ไหมเรื่องของคุณแบงค์
ใช่ครับ แล้ว
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับ
เป็นเรื่องที่เหี้ยมากเลยครับ
เอาไอ้เฮียนี่